โอเค เป็นงานแข่ง Eidolon นะคะ ระหว่าง deck Felix Sofia กับ Felix Thyra นะคะ ไปดูกันเลย
ทำลายซีค่ะ
ครับ
จ่ายสี่
ครับ
ยิงเลยละสาม
อืม คอนั่นแหละครับ
ศูนย์
อ่าอันเนี้ยครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ไม่รู้ว่าคนเดียวคนเดียวเพิ่มกับท็อปสเต็ป
โอ้ย
เอา น้ำมือละ
อืม จ่ายสองครับ อ่ากาดห้า แล้วก็ต่ำต่ำกว่าครับได้จั่ว แล้วก็ข้างนี้
ดีมากเลยเนี่ย
อืม
พอเจอนานี่ก็ข้ามมาเป็น
แล้วก็รับสองเลนนะ ครับ
ขออนุญาตเป็นเต่า
ครับ แล้วก็อันนี้ครับ บอกว่าครับมีไม่เกินสิบห้าแล้วเป็นฟรีเนื้อก่อนครับขึ้นมือ ทำอะไรไหมครับ ครับ ตัวสองครับ อืม
และลิเตอร์เบอร์แห่งของมันเจอที่หน้า
สามได้สาม
อืม
เส้นละหนึ่งใบเจ็ดสิบบาท
ใช่ครับ
เราก็เราก็จะอยู่ในขวา
เป็นเซ็ตเหมือนกันใช่ไหม
สกิลของโลโลว่า ผมสิ่งแทน
เส้นละหนึ่งใบห้าสิบบาท
ให้เรารู้ว่าตรงนี้
เล่นเล่น
ทั้งหมดเนี้ย ส่วนใหญ่จะมี
โอ้หลักดี
ค่ะ
สองที่เอา
ให้เราเลยนะตรงนี้
สองหนึ่งสาม ได้เดียว
ทำ power สองข้ามมัน
อันนี้โอเวอร์หลอดตีสองครั้งบวกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามไม่กัดครับ
อันนี้ขาย อันนี้แบบละสามแพ็คหนึ่งแบบเราจะเอาแบบละเท่าไหร่
อืม
นี้สองร้อย นี้ร้อยสี่สิบเป็นสองร้อย
จ่ายหนึ่งครับ
นี่ไง ไงผมว่า
ตีสองครับ มีพี่ถือมาฟุนโนหนึ่งเอเธอร์
มีมีสีไฟด้วย สองร้อยห้าสิบ
อืม
บอกว่า
อืม
หมื่นแปดสองหมื่นสามหมื่นแปด
ว่าเรา power
ได้
นะ
วันนี้
ไม่รู้เลย
จ่ายหนึ่งครับ
ให้แวนการ์ดหมื่นหนึ่ง
อันนี้นะคะอันนี้อย่าง
ตีสามครับ
มันเป็นสามสี่หก ก็คือจ่าย
ไม่ได้
นานเลย
สาม สองสาม
อืม
อันนี้ไม่หรอ
จ่ายหนึ่งครับ
ได้แค่เดียว
ทิ้งไปหนึ่งใบ
สามแปดแล้วมันยก
มานั่งได้
ว่า รีไทเบียร์
มากินเล่นอยู่ไหม
ตาเดินที่อยู่ที่ไทย
กินกับ สามครับ
เอาอันนี้ ไป
โดนแทน
จ่ายศูนย์ครับอ่าอลิสครับ บนฟูลเลือดฮะ เป็นสิบหกแล้วไว้ใต้ฮีโร่ครับ ผ่านครับ
เย็บใหม่ใช่ไหม
เก็บหนึ่ง
แค่
ครับ
ใช้เทคโซเฟีย
แค่มีแปด
ครับ
เอาหนึ่งใบใช้เป็นทรัพยากร
โอเวอร์ลอดแวนการ์ดครับสองหมื่นสาม
ใช่หนึ่ง
ครับ
สองหมื่นสาม
ดูบนมือสองใบ
ตัวเดียว สองไลท์อันนี้ไม่มี
ปล่อย
เช็คที่ไม่เข้าไม่
หยิบสุ่มใช่ไหม
โอเวอร์ลอดไม่มีอะไร
หยิบสุ่มใช่ไหมครับ
ใช่
สี่สิบห้า
สีแดงกับสีฟ้า
ห้า สี่สิบแปดครับ
สีเดียวกันจั่วการ์ดหนึ่งใบสีต่างกันหนึ่งเอาหนึ่งใบใช้เป็นทรัพยากร
ครับเอาใช้เลย
จั่วหนึ่งใบเอาหนึ่งใบใช้เป็นทรัพยากร
อ่าคนละสีไม่ใช่เหรอครับ
ก็เมื่อกี้หยิบได้ สีแดงกับสีน้ำเงิน
คนละสีครับ ครับ
เอาก็ ได้แต่หมด
ครับ
เลนละสี่ค่ะสี่สี่สี่
สี่สี่สี่สิบสอง
ใช่
อ่ารับเลยครับ
อ๋อลืม เอ่อเข้า turn แอล พี น้อยกว่าสิบห้า ขึ้นมือ
สองหมื่นแปด
อันนี้ตกแล้วครับ
มันจะเล่นท่า เริ่มสเปรย์บอร์ด
หมื่นสาม
แล้วพอขึ้นสาม
ใช้เทคเฟลิก
จี
อ่ามัน
เออหมื่นสามหมื่นสี่
เมื่อกี้
ยิงการ์ดหนึ่งใบบนมือ
อ่า อ๋อโอเคครับ ยิงสาม
แล้วก็
สองหมื่น
ยิงสาม
เอาไม่เจ็ด
เกมเจอร์ดาว
รับครับ เดี๋ยวหนึ่งครับ
ค่ะ
ผ่าน ตัวสองครับ
ถ้าเป็นเกมเจอร์สี่ดาว ถ้าจะเล่นต้องจบแต่ก่อน ห้าจุดสี่ห้าจุดสี่
ชาร์จสองครับ
ไม่
แปดแวนการ์ด
มันทั้งสวยทั้ง
แปดสองหมื่นห้าแวนการ์ด
ไป ไปไป ไปเรียกว่าแบบว่าเอาที่ไม่แปด
จ่ายสองครับ ตีหกครับ
โอเวอร์โอ้โห ไป
ใจ สาม กาดค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตายอยู่ดี
การหก แอตแทกเฟลครับได้จวนหนึ่ง
มาเลย มาเลย
อันนี้หมดใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
เพราะว่าในเมนูที่เนี่ยเยอะเยี่ยม เคยที่ความเป็นเวลา ตีดีกว่าในข้อมูล มันไม่อยู่ใน
อันนี้สองร้อยห้า
อืม
อันนี้สี่ใบหนึ่งร้อย หกใบร้อย
โดยเต็มที่เลย
อันนี้หมดใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
ไม่รู้นะว่าดีใช่ป่ะ เอาง่ายๆนะพอมือพอ
จ่ายสองครับ
ไม่พอ
อ่าเล่นในเลนนี้อยู่บวกสามครับตีเจ็ดครับ เฟลิกซ์ครับใจหนึ่งครับ อืม ทิ้งหนึ่งครับ ยิงสามครับ
อนุญาตลูก
ครับ
หายอยู่ ได้